จุดข้างหน้าให้สาดด้วยเว้ยผูเแี่ยข้างหน้าเนี่ยเราเองพลังเต็มเลยไหนวะไปโลดเตรียมยืน<ๆ>เตรียมยืนโลที่ มึงไม่บอกว่ามันเกาะมึงไม่บอกว่าเขาเกาะรถมาว่ะตกใจหมดไม่โตเลยทไมมาล่ะรู้จะเล่อนตะไรไม่ไม่สารพึงเนี่ยกูโดนโคตรหอนเชโด้บ้างเอาเอาเอาตัา๋วหมากที่เป็นเด็กกะตีแล้วคนชนะโอ้โหยิงเลยเด้่ มันจะวิ่งเข้ามาเลยโอ้เกือบไม่ทันกูพูดได้ครับใส่ปุ๊บนี่ลมมันไม่ได้ฉี่เลยนะกูรู้สึกกูรู้สึกว่าน้ำนี่นิ่งเลยน้ำมึงนี่เลยน้ำนี่นิ่งเลยบิวบิวมึงก็ดูดฮะโอ้ยแบงค์เด็กทำไมเอาจากแบงค์ยี่สิบป่ะ ูไม่มีทางสู้แล้วแหละตอนนี้อะไรก็ได้กูไม่มี เ้าเปิดได้นี่ punched? ไม่ไม่ลอดสักคนแล้วนะไม่แม่งแม้ม่งอเจอลนขวา้านขวาไม่เขาไม่ทำาไม่โอ้ไม่ไหว้มไม่ไหวเลยหมดแล้วหมดละโอเครอดไปน้ำจะไม่เหลือแล้วเนีเหลือไม่ถึง2%